รถดีคือรถใหม่ รถใหม่ดียังไง ดีที่ว่าเรามีคันใหม่แล้วมันไม่ลุกมาแพ่นกระบาลเราเหมือนเมียเรา สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันกับช่องของชิตจัดให้เหมือนเดิมนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เจ้าตัวด้านข้างของชิดนี้ วันนี้ชิดจะพามาดูเจ้าตัวกระบะ Ranger XLS นะพี่นะ เป็นตัวนี้น้องบอกเลยว่าเป็นกระบะที่เป็นกระบะ เชิงพาณิชย์ที่หรูหราที่สุดในประเทศแล้วตอนนี้นะ น้องจะบอกเลย ตัวนี้ครับผมขุมกำลังน้องจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับผมแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 ต่อนิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ดีเซลนะพี่นะ แล้วน้องจะบอกว่าตัวนี้คุ้มมากนะครับผม คุณค่าคุณภาพ คุ้มราคาแน่นอน เจ้าตัวนี้ตัวราคาตัวนี้น้องบอกเลยว่า ชิดจะบอกว่าตัวนี้ราคาตัวน้องจะอยู่ที่ 924,000 บาทนะครับผมพร้อมชุดแต่งแบบนี้ไปเลยสวยๆ ทั้งคันไปเลยนะครับผม หรือจะเลือกรับ อีก 1 แคมเปญ1โปรโมชั่นนะครับผมก็คือว่าเจ้าตัวนี้ลดทันที 145,000 บาท เหลือเพียง 779,000 บาท รับไปเลยนะพี่นะ หรือจะเลือกอีกหนึ่งต่อ จะเลือกรับดอกเบี้ยต่ำตลอดอายุสัญญาก็ได้นะพี่นะ ทีนี้เดี๋ยวน้องจะพามาดูตัวนี้ก่อนว่าตัวนี้มีชุดแต่งอะไรกันบ้าง ตัวนี้เจ้าของเขาแต่งอะไรกันไปบ้างเนาะเดี๋ยวน้องพาดูเลย ตัวนี้ตัวหน้าไฟหน้าเดิมๆนะครับผมจะเป็นไฟ LED มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบ C cam สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้สิ่งที่ติดเพิ่มคือตัวครอบไฟหน้า ครอบไฟหน้าสีดำเป็นสีดำเงานะครับผมรองรับกับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าเลือกติดเป็นกระจังหน้าแลนดอนนะพี่นะ มีรูปลักษณ์สวยๆแบบนี้เลย เป็นตัวอักษรใหญ่ๆ FORD Ford ของเรานั่นเองนะครับผมสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดบนกระจังหน้านะครับ ตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะ จะเป็นสีขาวแบบนี้หรือจะเป็นสีส้มอำพันก็ได้นะครับผมมาพร้อมกับการแต่งตกแต่งเพิ่มก็คือตัวอะคริลิกด้านบน ที่เขียนว่า Ranger สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวด้านหน้า ด้านหน้าตัวนี้ครับลูกค้าเลือกติดเป็นสเกิร์ตหน้าของวิกเตอร์นะครับผมจะเห็นได้ว่าวิกเตอร์ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านล่างชายด้านล่างจะเป็นสีดำเงาเนาะพร้อมกับ ตัวอักษรสวยๆวิกเตอร์แบบนี้สวยๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในเรื่องของส่วนด้านข้างและช่วงล่างด้านหน้ากันนะครับผมตามมาเลยครับผม ตัวนี้เห็นไหมครับว่าตัววิกเตอร์ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งวิกเตอร์รอบคันนะพี่นะ ก็คือตัวนี้ซุ้มล้อนะครับ จะหนาประมาณ 6 นิ้วนะพี่นะรองรับกับยางที่เป็นยาง AT สวยๆแบบนี้เลยกระจะตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยเป็นของวิกเตอร์นะพี่นะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของด้านล่างตัวนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นยางดีเซนตินะครับผมเป็นยาง AT เนาะลายเขากวาง ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่ 275 นะพี่นะทับ 55 R20 หรือขอบ 20 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ช่วงล่างจะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับผมมาพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงเนาะก็คือถามว่า ทำไมเราใช้เป็นปีกนกอิสระ 2 ชั้น การทำงานของปีกนกมันจะทำงานแบบอิสระทั้ง 2 ชิ้นเลย ทั้งบนและล่างนะพี่นะ ด้วยรถเราเป็นรถยกสูงเป็นออฟโรดนะพี่ มันจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนคุม balance ได้ดีนะครับ ทีนี้มาในส่วนของตัวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างตัวนี้นะพี่นะ มาพร้อมกับสีที่เป็นสีดำด้านนะครับ เหมาะกับ สามารถมันเหมาะกับเรื่องของความดุดันนะ เพราะสีตัวรถเป็นตัวเงาใช่ไหมพี่ ตัดสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วอีกหนึ่งตัวนะครับผม คันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นกาบประตูนะครับผมทั้ง 4 ด้านนะ เป็นกาบประตูของวิกเตอร์เช่นเดิมนะครับผม พร้อมกับเบ้ามือจับ เบ้ามือจับตรงนี้สำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีแหวนมีเล็บทำเล็บมาต่อเล็บมากลัวจะโดนสีรถ รับรองว่าตัวนี้ไม่โดนสีรถแน่นอน ปกป้องสีรถของคุณเป็นสีโรงงานได้100%เลยนะพี่นะ มาพร้อมเบ้ามือจับที่เป็นสีดำเงาแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวบันไดนะพี่นะ บันไดมีบันไดแบบกัดลายนะพี่นะกันลื่นนะครับ ใครที่ไปเหยียบโคลนเหยียบอะไรมาจากบ้านสวนอย่างเงี้ยเวลาเดินขึ้น ไม่ลื่นแน่นอนนะพี่นะ เป็นกัดลายแบบลึกเลยแบบทรงลึกเลย บันไดตัวนี้รับน้ำหนักอยู่ที่ 350 กิโลกรัมนะพี่นะ รับได้ค่อนข้างที่จะหนักเลยยืนได้ 2 คน 3 คนสำหรับชิด 4 คนได้สบายเลยเนาะ แล้วก็มาในส่วนของตัวกระบะด้านข้างตัวนี้ครอบฝาถังน้ำมัน ถามว่าตรงนี้ติดแล้วมันได้ความสวยด้วยนะ แล้วมันดียังไง พี่ๆลองสังเกตนะ เวลาไปปั๊มน้ำมัน น้องๆ พี่ๆที่ให้บริการเราเราไม่รู้หรอกเขาถืออะไรอยู่เขาหยิบจับอะไรอยู่ แล้วเขามากดเปิดฝาถังน้ำมันเราแบบนี้ มีโอกาสที่จะโดนตัวสีของสีโรงงานเดิมนะครับพี่ติดตัวนี้เข้าไปสวยงามมีลายกัดลายสวยงาม มีคำว่า Ranger สีแดงสวยๆแบบนี้ และแถมปกป้องสีรถเดิมด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นของวิกเตอร์เป็นคิ้วซุ้มล้อเนาะแล้วก็ช่วงล่างของด้านหลังแหนบซ้อน 5 ชิ้นพี่นะครับผมรับรองว่า ใช้งานบรรทุกงานได้หนักนะพี่นะ แล้วก็มาในส่วนของตัวบันไดตัวบันไดตัวนี้เป็นบันไดเดิมโรงงานนะพี่นะ บันไดกระบะข้างหรือบันไดกระบะท้ายนะครับ เวลาปีนขึ้นหยิบจับของสะดวกสบายนะพี่นะ มาพร้อมตัวนี้ลูกค้าแต่งเป็นOutlander พี่เป็น roll bar ของ Outlander จะเห็นได้ว่าตัว roll bar แขน roll bar จะยาวมาจนถึงแทบจะสุดกระบะเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มีไฟตัวไฟ LED ให้ด้านบนไฟสปอตไลท์ให้ด้านบนด้วยนะพี่นะ ตัวนี้มาพร้อมกับครอบ ตัวนี้เป็นครอบไฟท้ายสวยๆ แบบนี้เพิ่มมิติมุมมองให้กับตัวรถขึ้นนะครับผม และตัวนี้ฝาท้ายติดฝาท้ายแบบครอบฝาท้าย FORD สวยๆ รับกับด้านหน้าเลย ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเลย FORD สวยๆ แบบนี้ เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งตัวคืออะคริลิกตัวนี้ ที่เดิมทีโรงงานมามันจะเป็นเว้าลงไปนะพี่นะ ติดอะคริลิกแบบนี้นูนขึ้นมาสวยงามแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้กันชนหลังเป็นกันชนหลังของเรโน่นะพี่นะ สวยงามแข็งแรงแบบนี้มีไฟด้านล่างแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ให้ตรงนี้ด้วยนะพี่นะ แล้วก็ฝาท้ายตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่กลางฝาท้ายนะพี่นะ สวยงามบอกเลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ผมจะบอกว่าใครที่สนใจอยากจะมาลองสัมผัส อยากจะมาทดสอบรถขับรถกับชิดได้ มาพบเจอกับชิดได้นะครับ ตอนนี้ชิดประจำอยู่ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับผมใครมาไม่ถูกติดวงเวียนพระราม 5จากพี่จ๋าเนาะช่องทางติดต่อนะครับ เดี๋ยวชิดจะให้ช่องทางติดต่อไว้เบอร์โทรชิดครับพี่ 0982657873 ชิดย้ำให้อีกรอบนะพี่นะ 0982657873 หรือจะมาพบเจอมาสัมผัสตัวชิดเป็นๆได้ที่นี่เลยนะครับผมอยู่ประจำศูนย์บริการประจำโชว์รูมทุกวันพี่จ๋าแล้วพี่ๆจะได้รับข้อเสนอดีๆ แบบนี้กับชิดนะครับผมไม่ต้องรองานมอเตอร์โชว์ชิดนำมาเสริมให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมรับไปเลยนะ อย่างที่บอกไว้ต้นคลิป ข้อเสนอเดียวกับงานมอเตอร์โชว์เลยพี่ไม่ต้องรอ แล้วโอกาสหน้าคลิปหน้า ชิดจะรีวิวตัวไหน เรามาดูกันกดติดตามชิดไว้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ